ฝนตกพรำๆในเย็นวันศุกร์ พีทยืนอยู่หน้าบ้านไม้ทรุดโทรม หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่สุดซอยในหมู่บ้านเงียบสงัดของย่านชานเมือง ราคาบ้านเช่าแค่ สามพัน ต่อเดือน ถูกกว่าคอนโดที่เขาเคยอยู่เสียอีก ที่บ้านมีพื้นที่ว่างสำหรับครอบครัวเล็กๆ ตอนเซ็นสัญญา เจ้าของบ้านชื่อลุงแสง เป็นผู้ชายมีอายุ พูดน้อย แต่ก่อนกลับลุงแสงพูดกับเขาเพียงประโยคเดียว อยู่ไหวก็อยู่ ไม่ไหวก็คืนกุญแจ ไม่ต้องพูดอะไรนะหนุ่ม พีทขำในใจ คิดคงแค่ว่าคงเป็นเรื่องบ้านเก่าเสียงดังทั่วไป วันแรกคืนนั้นพีทจัดของจนดึก เข้านอนก็เกือบจะเที่ยงคืน เสียงฝนยังคงตบกระทบหลังคาอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อพีทกำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงบางอย่างมาจากชั้นบน เสียงมันดัง กอบ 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 เหมือนเสียงไม้ลั่น เพราะมีคนเดินช้าๆ เหยียบผ่านบนหัวของเขา ทั้งที่เขาอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว เขานิ่งฟังอยู่หลายนาที ก่อนที่จะลุกขึ้นไปดู ทั้งสองชั้นก็ว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งแมวสักตัว เขาบอกกับตัวเองว่าคงเหนื่อยเกินไป แล้วกลับมานอนต่อ วันถัดมาขณะที่พีทไปซื้อข้าวที่หน้าหมู่บ้าน เขาเจอกับป้านวลเพื่อนบ้านติดกัน กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน สวัสดีครับป้า ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆนะครับ อ๋อ บ้านหลังสุดท้ายเหรอ ครับป้า เมื่อคืนผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ชั้นบนเลย ผมสงสัยว่ามีหนูหรือมีแมวหรือเปล่าป้า ป้าหยุดรดน้ำทันทีแล้วจ้องหน้าพีท ลูกเอ๋ย บ้านนั้นน่ะเหรอ ครับป้า มีอะไรหรือเปล่าครับป้า บ้านนั้นเมื่อก่อนมีครอบครัวอยู่ แต่ลูกสาวของเขาผูกคอตัวเองในห้องนอนชั้นสองนั่นแหละ ป้าพูดจริงเหรอครับ จริงสิ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครอยู่ได้นานเลย คนสุดท้ายก็อยู่ไม่ถึงสามวันก็หายหัวไปกลางดึกเลย ไม่เก็บของตัวเองด้วยซ้ำ พีทหัวเราะแห้งๆ แล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง แต่ใจเริ่มไม่สงบ คืนนั้นเขาวางโทรศัพท์ไว้ เปิดบันทึกไว้ทั้งคืน ตอนตีสอง เสียงเดิมดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้มีเสียงกระซิบเบาๆตามมา หนาว หนาวเหลือเกิน ลุงลุกขึ้นมา เปิดไฟทางบ้าน แล้วเปิดเสียงบันทึก ชัดเจน เสียงผู้หญิงกระซิบราวอยู่ใกล้มาก เขาตัดสินใจเปิดกล้องมือถือวางไว้ตรงบันได หันขึ้นไปยันชั้นสอง คลิปที่ได้ในเช้าถัดมาทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาด ในคลิปมีเงาผู้หญิงผมยาวในชุดนักเรียนเดินลงบันไดอย่างช้าๆ แต่พอถึงบันไดขั้นสุดท้าย เธอหยุดแล้วเงยหน้ามองกล้อง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนตาย จากนั้นกล้องก็ดับวูบ วันสุดท้าย พีทไม่พูดอะไรกับใครเลย รีบเก็บของ พอประมาณหอบใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้าน ระหว่างเดินผ่านบ้านป้านวล เขาเห็นป้ายใหม่ติดหน้าบ้านเขา บ้านว่างให้เช่าเดือนละสามพัน แล้วในห้องหน้าต่างชั้นสอง เงาร่างหนึ่งยังคงยืนมองตามเขาอยู่ อิงฟ้ากับแพรวาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่มัธยม สองสาวสายลุยชอบเที่ยวป่า พวกเธอเคยมาที่น้ำตกแห่งนี้เมื่อปีก่อน สงบเงียบธรรมชาติสุดๆ จนตกลงกันว่าปีนี้ต้องกลับมาอีกครั้ง เมื่อมาถึงพวกเธอสังเกตได้ทันทีว่าไม่มีใครแคมป์แม้แต่เต็นท์เดียว ทั้งๆที่เป็นฤดูท่องเที่ยว แต่นั่นกลับทำให้สองสาวยิ่งตื่นเต้น เพราะเหมือนได้ธรรมชาติทั้งหมดเป็นของตัวเอง กางเต็นท์เสร็จ จุดไฟเสร็จ ตอนนั้นเพิ่งหกโมงเย็น ฟ้ายังไม่มืดสนิท ระหว่างที่นั่งพัก พวกเธอเหลือบไปเห็นบางอย่าง กระทงไหว้เจ้าป่าวางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่างจากเต็นท์ราวสิบเมตร มีเครื่องเซ่นอยู่สองสามกระทง วางเรียงเหมือนเพิ่งถูกวางไม่นาน อิงฟ้าเอ่ยขึ้นเบาๆ ใครมาวางวะ แพรรีบปราม อย่าทัก เดี๋ยวเสียบรรยากาศ ทั้งสองจึงปล่อยผ่าน กินข้าว พูดคุย แล้วเข้านอนตอนสองทุ่ม กระทั่งเที่ยงคืน อิงฟ้าสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนครางในลำคออยู่ข้างนอกเต็นท์ เธอปลุกแพรวา เฮ้ย ตื่นดิแก ได้ยินเสียงไหม ทั้งสองเงี่ยหูฟัง ใช่ มันคือเสียงคราง เหมือนคนหิวจัด หรือเจ็บปวดอะไรบางอย่าง ทั้งสองตัดสินใจรูดซิปเต็นท์เบาๆ แอบส่องออกไปในความมืด ใต้ต้นไม้ที่มีเครื่องเซ่น มีหญิงสาว ผมยาว ใส่ชุดดำ ผมเปียกแนบหน้า นั่งอยู่บนพื้น กำลังใช้มือขยำอาหารจากกระทงเข้าปากอย่างมูมมาม เธอไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่หันมา ไม่พูด มีแต่เสียงอึมอือออกมาจากลำคอ สองสาวรีบรูดเต็นท์ปิดทันที พยายามข่มตาหลับ แต่ทั้งคืนนั้นเสียงฝีเท้าเดินวนไปวนมารอบเต็นท์ เสียงร้องไห้เบาๆคล้ายเด็กผู้หญิงดังสลับกับเสียงเหมือนคนเล็มหญ้า เหมือนบางอย่างอยู่ใกล้เต็นท์ตลอดเวลา ทั้งสองได้แต่นอนกอดกันร้องไห้จนไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหน เช้าขึ้นมาไม่มีเสียงไม่มีใครไม่มีแม้กระทั่งรอยเท้ารีบเก็บของเดินทางกลับบ้านทันที ต่อมาเมื่อเล่าให้กลุ่มคนชอบแคมป์ฟังมีคนบอกว่าที่ตรงนั้นมีคนจมน้ำตายเมื่อปีที่แล้วเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงพ่อค้าแม่ค้าเลยเอาเครื่องเซ่นมาวางให้เรื่อยๆ หลายคนที่เคยไปแคมป์ตรงนั้นเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันจนไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแคมป์อีกเลย และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมไม่มีใครตั้งแคมป์เลย